จะสตาร์ทแล้วนะ เดี๋ยวกดนาฬิกาแล้ว เราจะจบ sub หก ก่อนหกชั่วโมง ตอนนี้เราอยู่กันที่ทางเข้า Tokyo Marathon แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปงานเอ็กโปกัน แล้วก็ไปรับ bib ของ Tokyo Marathon กัน อันนี้เราอยู่ที่โตเกียวบิ๊กไซต์เรากำลังมารับ bib แล้วก็เที่ยวงานเอ็กโปของ Tokyo Marathon สองพันยี่สิบสาม นะครับ เดี๋ยวภาพบรรยากาศของงานวันนี้มาให้ทุกคนได้เห็นกัน ที่เดินเดินอยู่นี้น่าจะเป็นนักวิ่งทั้งนั้นเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ทางเข้าแล้วนะฮะ แถวไม่ได้ยาวมาก ถามเขา ไปได้หมดเหรอ เมื่อกี้เราก็ไปตรวจแอปสุขภาพนะครับ ที่เขาให้ลงไว้ว่าผ่านทุกขั้นตอนหรือเปล่า ถ้าผ่านแล้วก็เขาจะล็อกหน้าเรากับตรงกับรูปในแอปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังมารับ bib ตอนนี้ผมก็ได้หมายเลขสิบแปดตามเอกสาร ที่ได้มาจากในเว็บนะฮะ หมายเลขสิบแปด ก็มาต่อแถวรับ bib หมายเลขสิบแปด มาแล้วมาแล้ว Tokyo Marathon ตอนนี้เรากำลังเดินเข้า gate กันนะคุณจอย พอเราได้ gate ห้านะครับ บล็อก L ก็น่าจะเป็นบล็อกท้ายๆ ให้ดูบรรยากาศก่อน ลืมถ่ายตั้งแต่เดินเข้ามา โอ้ ถ้าปวดห้องน้ำนี่แถวยาวเลย เดี๋ยวเราจะต้องเอา drop box ไปฝากนะ
สามสองต้องวนไปก่อน
ห้า
ご理解とご協力よろしくお願いいたします。A から L のすべてのブロックの整列締め切りはまもなくはちじごじゅうごふんです。まもなくはちじごじゅうごふんに。
ตอนนี้เราก็เริ่มสตาร์ทกันแล้วนะครับ เราช้าไปสิบกว่านาทีแล้ว เพราะเราอยู่ท้ายแถว
แต่ก็เย็นจมูก
อืม
โหเสียสาย
แค่มีห้องน้ำไปฉี่กันนะ มา Mau ngambil ya? Banyak nih. เสื้อหนาวกันเลยเหรอ นั่นธงชาติไทยธงชาติประเทศอะไรนะ ใช่ไหม น้ำเงินอยู่ตรงกลางไง นี่ถือสตาร์ทยังเนี่ย ฮะ ฮะ ตอนนี้เราก็ใกล้จุดสตาร์ทแล้วนะครับ ยี่สิบห้า นาทีแล้ว จอยจอยจับมือหน่อยจับมือเล่นกันกล้องหน่อย แต่ทอดสดอยู่
音楽で東京マラソンを走るランナーの皆さんを盛り上げていきたい。そしてこの楽曲はこの中でも一人一人がそれぞれのやり方で少しずつ一歩でも先へ進んでいこうという前向きな気持ちと、どんな時もこの日本を、そしてみんなの未来を心から願ってきたエグザイルの今こそ。
เรากำลังจะผ่านจุดสตาร์ทแล้วนะฮะ ผ่านไปแล้ว สามสิบ นาทีครับ ตอนนี้เราเพิ่งจะถึงจุดสตาร์ท
ハッシュタグ東京マラソンつぶやいていただきありがとうございます。ぜひ最高のつぶやきができるように、素敵な走りをフィニッシュゲートでぜひ見せてください。
รออยู่นะ
皆さんいってらっしゃい。
จุดสตาร์ทแล้วนะ เดี๋ยวกดนาฬิกาแล้ว ไป
皆さんの投稿もお待ちしています。ぜひフィニッシュ後につぶやいてくださいね。お待ちしてます。
ตอนนี้ผ่านหนึ่งกิโลสี่ร้อยเมตรมาแล้วนะ จากจุดสตาร์ท คนยังหนาแน่นอยู่ กิโลที่สี่นะฮะตอนนี้กิโลที่สี่กว่าแล้ว เกือบเกือบห้าแล้ว เป็นไงจอยหนาวไหม
แต่ก็อุ่นๆละ
ตอนนี้ pace เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เริ่มร้อน pace เจ็ด
pace เจ็ดใช่ไหม เราคุม pace เจ็ดไปเรื่อยๆก่อนเนาะ ถ้าเราจบที่ pace แปดนะเราจะจบใน ห้าชั่วโมงสี่สี่นาทีเดี๋ยวเราจะคุม pace เจ็ดไปเรื่อยๆก่อน อีกไกลเลยนะ ตอนนี้เรากำลังจะผ่านกิโลเมตรที่สิบแล้วนะ เอ่อใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงเก้านาที ถือว่ายังคุมได้อยู่ สิบกิโลแรก ได้จุดกลับตัวข้างหน้าหน่อยหนึ่ง จุด checkpoint นะ ตอนนี้กันไทม์หนึ่งชั่วโมงสามสิบแปดนาทีแล้ว เราช้าไปสามสิบนาที เออ สบายสบายอยู่ ได้อยู่ ชั่วโมงสิบสิบห้า ได้อยู่เพชรเจ็ด กลับตัวนะจุดกลับตัว ตอนนี้กม เอ่อสิบสองจุดเจ็ดนะ มีน้ำบริการจากโพคารี่และน้ำดื่ม ขอเดินแป๊บนึง ยึดเครื่องก่อน เพราะหยุดหยุดกินน้ำไปเมื่อกี้ ถือว่าเวลายังดีอยู่นะ ตอนนี้สิบสามกิโลใช้เวลาไปหนึ่งชั่วโมงสามสิบเอ็ดนาที ยังดีอยู่ ยังไปได้ต่อ ไปกันต่อ โอ้กำลังใจเพียบเลย ไม่รู้เขาเชียร์ใคร หรือว่าเชียร์เราแล้วกันเนาะ ตอนนี้ผ่านกมที่ยี่สิบสองมาแล้วนะครับ เริ่มออกอาการละ ตึงๆละ เวลายังได้อยู่ เวลายังเหมือนกับที่เราซ้อมไว้นะ ไม่เพจแปด ไม่เกิน แต่ยังคุณอยู่ที่เจ็ดกว่าๆมีบางช่วงที่ช้าบ้างก็เป็นเนิน ตอนนี้เราอยู่ที่กมยี่สิบห้านะครับ แวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่ง อันมานานแล้วไม่ไหว ตรงนี้น่าจะแถวสั้นสุดแล้ว ตอนนี้ใช้เวลาไป สามชั่วโมงสิบนาทีนะฮะกมที่ยี่สิบห้า จบแน่นอน สามสิบกิโลแล้ว ใช้เวลาไปการทำสี่ชั่วโมงครึ่งนะครับ ชิปไทม์ก็สี่ชั่วโมงพอดี เหลืออีกสิบกิโลสุดท้าย ตอนนี้ประมาณแปดกิโลครึ่งนะครับ รถบัสรอแล้ว ใครช้าเดี๋ยวรถบัสจะคอยเก็บ ตอนนี้ก็ เริ่มเดินแล้ว ตึงแล้วก็เจ็บฝ่าเท้านั่นนะครับ เริ่มเป็นมาตั้งแต่กิโลที่สามสิบสอง เลยช้าหน่อย จอยไปนู่นละ ตอนนี้สี่สิบเอ็ดโลแล้ว เหลืออีกกิโลเดียวครับ เดิน สลับวิ่งกันไปเรื่อยๆ น่าจะจบทันหกชั่วโมง คนเริ่มเยอะ
ไป จอกไป
ทันหกชั่วโมง ต้องทันหกชั่วโมง อีก สิบนาที ไม่ถึงกิโลครับ
มองไม่ค่อยเห็น
แรงยังได้อยู่นะแต่เจ็บขา เจ็บฝ่าเท้าด้วย ตอนนี้ระยะทางจริงที่วิ่งก็คือ สี่สิบสองจุดสาม นะครับ เกินมาราธอนแล้ว เวลาที่ได้ก็ ห้าชั่วโมงห้าสิบ เหลืออีกสิบนาที เพื่อพิชิต Tokyo Marathon สิบนาที
มองไม่ค่อยเห็น
เราต้องให้อยู่ จบที่ sub หกครับ
เอันงี้
ตั้งเป้าไว้ว่าจะจบ sub หกให้ได้ sub หกใช่ไหม
ยูฮู เออ เย้ โอ้ โอ้ เหนื่อย
ไม่มีคนเชียร์แล้ว อีกนิดเดียว
เออ ทันไหม
ทัน อีกห้านาที
เออ
ทันมันจะอยู่ข้างหน้า ขอเดินหน่อย ขาตึงแล้ว
東京楽しんだ人、
ไป
東京楽しんだ人、
วู้
東京楽しんだ人、 オーケー、おかえりなさい。 Welcome to Tokyo。はい、 God bless you。
เส้นชัยอยู่ข้างหน้า นิดเดียว
お疲れ様です。おかえりなさい。
เราจะจบ sub หก ก่อนหกชั่วโมง First Marathon
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
Tokyo。
First Marathon ของฉัน
おかえりなさい。
จบก่อนหกชั่วโมง
お疲れ様です。
สี่นาทีร้อยเมตรไป
お疲れ様です。
ห้าชั่วโมง ห้าสิบห้านาที เราจบ Tokyo Marathon First Marathon สุดยอด
<laughs> Thank you. Thank you very much. <laughs>